สกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลางของกลุ่มประเทศ G7 ค่ะใช่ไหมคะแล้วก็เรื่องของเหรียญชิบะ
ครับ ผู้นำ ครับ ครับ
เหรียญชิบะมาแล้วนะขึ้นอันดับแบบว่าขึ้นปุ๊ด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 เลยค่ะคุณอาร์ตคะ
อ๋อ ครับ
มานี่เป็นการประชุมของผู้นำกลุ่มประเทศร่ำรวย7ประเทศก็คือกลุ่มประเทศ G7 ใช่ไหมคะมีการหารือเกี่ยวกับการนำสกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลางหรือ CBDC มาใช้งานเบื้องต้นเนี่ยในที่ประชุม G7 เนี่ยเขาได้ข้อสรุปนะว่าพวกเขาไม่ควรจะมองเงิน CBDC เป็นอันตรายต่อระบบการเงินแต่ก็ต้องมีการควบคุมด้วยการปฏิบัติตามมาตรฐานที่เข้มงวด ตัวแทนทางการเงินของประเทศ G7 พบปะกันที่กรุงวอชิงตันเมื่อวันก่อนค่ะเพื่อหารือเกี่ยวกับสกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลางและรับรองหลักการนโยบายสาธารณะทั้งหมด 13 ประการเพื่อจะนำเงิน CBDC ไปใช้งานจริงค่ะ G7 คือประเทศอะไรบ้างเดี๋ยวเราบอกคุณผู้ชมก่อนนะคุณอาร์ตแคนาดาฝรั่งเศสเยอรมนีอิตาลีญี่ปุ่นอังกฤษและสหรัฐอเมริกาค่ะคือทั้ง7ประเทศเนี่ย7ประเทศร่ำรวยเขาบอกว่า
ครับ
CBDC เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่จะต้องกังวลแล้วค่ะคุณอาร์ตคะ คิดว่า CBDC จะดียังไง
ครับก็ CBDC
ค่ะเชิญค่ะ
ก็ตอนนี้ G7 เนี่ยเข้ามาพูดแบบนี้ก็แปลว่าทุกคนก็เริ่มสนับสนุนจริงๆ CBDC มันเป็นเหมือนกับว่า Digital Currency ของแต่ละประเทศตัวเองโดยที่มีเงินสกุลเงินของตัวเองเนี่ยมา support อีกทีหนึ่งนะครับพี่ตามันก็จะแตกต่างเป็นคริปโตที่แตกต่างตรงที่ว่าความผันผวนของมันเนี่ยก็คือจะมีน้อยนะครับเพราะว่ายึดตามค่าเงิน จริงๆนะครับ ซึ่ง CBDC คาดว่าจะมาเสริมสมรรถภาพให้กับเงินสดและสามารถทำหน้าที่เสมือนสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องและก็ปลอดภัยนอกเหนือจากการยึดระบบการชำระเงินที่มีอยู่ในปัจจุบันซึ่งสกุล จะมีประสิทธิภาพในการทำงานร่วมกันแนวคิดในการชำระเงินแบบไร้พรมแดนเนี่ยก็จะเป็นไปได้กว้างขวางยิ่งขึ้นนะครับโดยการออก CBDC ควรมีพื้นฐานมาจากความโปร่งใสหลักนิติธรรมและหลักธรรมาภิบาลที่ดีปัจจุบันกลุ่มประเทศ G7 ยังไม่มีประเทศไหนนะครับที่ออก CBDC มาเลยแต่หลายประเทศเช่นสหราชอาณาจักรกำลังค้นคว้าเกี่ยวกับเทคโนโลยีและผลกระทบทางเศรษฐกิจในการนำ CBDC มาใช้อยู่นะครับ